สภาพธรรมะก็ปรากฏให้รู้แจ้งอยู่ในปัจจุบันอยู่แล้วว่าทั้งหมดทั้งสิ้นน่ะนะที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่านั่นไม่ใช่เรานั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่เป็นเรา เพราะนั้นเนี่ยจริงๆอ่ะไอ้ความเป็นเราไอ้ความเข้าใจ ต่างๆต่างๆว่าเป็นเราเป็นของเราเป็นตัวตนของเราอันนี้คือความเข้าใจผิด เปลี่ยนจากความเข้าใจผิดให้มันเป็นความเข้าใจถูกแค่นี้มันก็พลิกหมดแล้ว เออ พลิกกลับด้านจากเข้าใจผิดเป็นเข้าใจถูกจาก ที่โง่โง่ก็กลายเป็นฉลาด จากอวิชชาก็เป็นวิชาขึ้นมา มันก็เห็นอยู่ นั่นก็รวมแล้วทั้งหมดทั้งสิ้นนะหลวงพ่อจะอธิบายว่าพระพุทธเจ้าจะจะบัญญัติจะแสดงหรือไม่แสดงก็ตาม มันไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวตนของเราอยู่แล้ว เพราะมันก็เป็นของมันอย่างนั้น ด้วยความโง่แค่นั้นเองจึงไปยึดถือ นะหายโง่เมื่อไหร่ก็หลุดพ้นก็จบ อ่ะวันนี้ก็ หมดคำพูด <laughs> ก็ยุติลงเพียงเท่านี้
หลวงพ่อก็ได้เปิดให้ไฟล์เสียงนะไฟล์เสียงของเมื่อเช้าหลังทำวัดให้โยมได้ฟัง เมื่อฟังแล้วมันยังติดขัดมีประเด็นปัญหาตรงไหนที่จะสอบถามไหมก็ ก็ยกมือมาสอบถาม จริงวันนี้หลวงพ่อก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันเนาะแต่ก็นึกถึงว่า ไฟล์เสียงของเมื่อเช้าเนี่ยมันก็มีประโยชน์มาก เพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านก็ชี้ตรงลงไปแล้วว่า นั่นไม่ใช่เรานั่นไม่ ไม่เป็นของเรานั่นไม่ใช่ตัวใช่ตนของเรา ชี้ตรงไปในขันธ์ห้า เพราะนั้นเพียงแต่รู้แจ้งในขันธ์ห้าแล้วก็ รู้รู้ให้ถูกตัวเนาะ รู้ให้ถูกตัวรู้ให้ตรงประเด็นก็จะเข้าใจได้ไม่ยากแหละ เพราะว่าพระพุทธเจ้าบอกทางไว้แล้วว่านั่นไม่ใช่เรานั่นไม่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา ย้ำเข้าไปทุกเวลานาทีขณะที่ ไม่ได้หลับพิจารณาเห็นอยู่คือไม่ขาดสตินั่นแหละคือ เรียกว่าพิจารณาเนืองๆอยู่เป็นประจำ นะ แต่ก็ไม่เคร่งเครียดอะไร เพราะว่าการรู้การรู้ตัวเองเนี่ยรู้บ้างไม่รู้บ้าง มันก็ ก็ถูกแล้วจะให้รู้ตลอดเวลามันเท่ากับเป็นการบังคับ เออก็รู้แบบผ่อน แบบสบายสบาย มันก็มี แค่นี้แหละอ้าวมีใครจะ สอบถามหรือว่าขยายความในสิ่งที่ได้ยินได้ฟังมา วันนี้หลวงพ่อไม่ค่อยมีเรื่องจะพูดจริงๆเพราะว่ามัน มันก็ย้ำอยู่เท่านี้แหละเราไม่เอาตำรามาพูดแล้วเราเอาของจริง ของจริงคือขันธ์ห้าเนี่ยตอนนี้ร่างกายจิตใจก็ กำลังมีอยู่ มีอยู่จริงๆแล้วก็รู้เห็นอยู่ว่ามันมีอยู่จริงๆนี่ แล้วก็ พิจารณาไปเห็นไป เดี๋ยว <laughs> โยมจอมพงษ์พูดไปก่อนดีกว่าหลวงพ่อหมดแรงวันนี้ไม่รู้จะพูดอะไร
ครับกราบนมัสการหลวงพ่อแล้วก็สมาชิกเพื่อนๆทุกคนนะครับในคลับเฮาส์ก็ มีโอกาสได้ยินได้ฟังเพิ่มเติมไม่ทราบได้ยินชัดเจนไหมครับหลวงพ่อครับ
ชัดเจนมากเลย
ก็คือว่า ผมก็มีความเห็นเพิ่มเติมขึ้นมานิดนึงจากพวกเรานี้ครับว่าหลังจากที่สนทนาแล้วก็ได้คุยกับหลวงพ่อแล้วก็พวกเราได้ฟังหลายครั้งนี้จะเห็นเลยว่าที่หลวงพ่อเมตตาพูดเนี่ยหนึ่งให้เป็นความรู้ความเข้าใจถูกต้องว่าไอ้สภาพที่ถูกรู้นี่ครับมันจะเป็นเป็นเป็นเราไม่ได้เพราะว่า ตัวเราที่ไปรู้นี่ครับมันเป็นคนละลักษณะกันดังนั้นไอ้นี้ความรู้พื้นฐานความเข้าใจตรงนี้เป็นประโยชน์เราจะได้มีความจำที่ถูกต้องเพราะว่าที่ผ่านมาเราจำผิดหมดเลยว่าเป็นเราเป็นเราเป็นตัวเราเป็นกายเราเป็นใจเรานี่จำผิดวิปลาสเพี้ยนหมดเลยคำว่าวิปลาสคือไม่ใช่ว่าเป็นบ้าแต่ว่ามันคลาดเคลื่อนจากความจริง ดังนั้นวันนี้ที่หลวงพ่อขยายความให้ตรงนี้เหมือนกับว่าปูพื้นฐานความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องว่าการจำนี้ครับที่เคยเป็นจำว่าเป็นเราร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นเรา เต็มที่เป็นเราที่เป็นเต็มตัวเนี่ยครับมันไม่ใช่อย่างนั้นมันเป็นมันมีลักษณะของถูกรู้กับลักษณะที่ไปรู้ด้วยสองอย่างที่คนลักษณะกัน ประเด็นสำคัญก็คือว่าถ้าเราจะพูดว่าตัวเราหรือตัวฉันหรือตัวกูนี่ครับ เราเราไม่เคยได้ยินได้ฟังเลยว่าเราเราไม่เคยได้ยินได้ฟังเลยว่าตัวกูเนี่ยมันเป็นสังขารตัวกูตัวกูเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ปรุงแต่งมันไม่ใช่เป็นเป็นตัวกูที่เรานิยามว่าตัวกูที่ที่ยืนพื้นตัวตัวกูที่คงที่และตัวกูที่ที่มั่นคงถ้าถ้าคำนิยามตรงนี้ถ้าถ้าเราเรียกว่าคำนิยามเราไม่นิยามตัวกูแบบที่เราเคยเข้าใจว่าตัวกูคือตัวกูแต่ตัวกูในที่นี้หมายถึงว่าตัวกูที่เป็นที่เป็นสังขารที่ปรุงแต่งที่เป็นตัวถูกรู้มันจะทำให้ไอ้ความความรู้ความเข้าใจเราที่เคยมีแต่เดิมมันมันเปลี่ยนแปลงไปซึ่งตรงนี้แหละน่าสนใจอย่างยิ่งเลยว่าเราไม่เคยได้ยินเลยว่าตัวกูในความหมายที่เป็นตัวเราตัวเราเนี่ยมันคือสังขารมันคือสิ่งที่ปรุงแต่งแต่ว่าเราไปสำคัญมั่นหมายกับนิยามศัพท์ว่าตัวกูคือตัวกูที่ที่เป็นฉันที่เป็นตัวเราร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นมือเป็นเท้าเป็นแขนเป็นขาเป็นทุกอย่างเป็นเราร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นเราทั้งแท่งตรงนี้ก็คือว่าจะมาเสริมเพิ่มเติมว่าฟังประโยคตรงนี้นิดๆแค่บางท่านก็แวบคิดมาเลยว่าจริงด้วยนะที่เราเคยยืนพื้นอย่างนี้มั่นหมายอย่างนี้แล้วก็ อ่ามัดตัวเองจนเลยว่าเออเอาตัวเราเป็นตัวตั้งแล้วก็เวลานิยามขึ้นมาว่าตัวเราก็คือตัวเราจะจะมีตัวอื่นที่ไหนล่ะแต่วันนี้ที่หลวงพ่อเมตตาก็คือว่าไอ้ตัวเรานี้มันไม่ใช่ตัวเรายืนพื้นแบบทั้งแท่งอย่างนี้แต่ว่ามันกลายเป็นสิ่งที่ถูกรู้มันกลายเป็นสังขารมันกลายเป็นสิ่งที่ถูกปรุงไปแล้วดังนั้นตรงนี้คือความละเอียดครับหลวงพ่อเดี๋ยวตรงนี้เพิ่มเติมนิดนึงครับเผื่อหลวงพ่อมีอะไรแนะนำครับ
ก็นี่แหละคนที่อยู่ในห้องเนาะอยากให้สอบถามพูดคุยว่าเออฟังแล้ว ฟังหลวงพ่อแล้วไม่เข้าใจว่า บอกว่าที่ตัวตัวกูเป็นสิ่งถูกรู้เนี่ยมันถูกรู้ยังไงเนี่ยมาลองลองซักลองถามดูเนาะมันจะได้คำตอบเพราะว่าหลวงพ่อเนี่ยชอบที่จะ ตอบแล้วก็ยกตัวอย่างประกอบแล้วก็ให้ลองทำ แล้วมันก็จะเห็นได้เข้าใจได้ เพราะว่าถ้าถ้าอธิบายอย่างเดียวเนี่ยบางทีมัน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 เข้าใจไม่ได้ไงเพราะมันเอาตัวกูไป ไปคิดไปค้นเพื่อที่จะให้ตัวกูเข้าใจอ่ะเนาะแต่ก็ไม่ยอมรู้ตัวกูสักทีว่าไอ้ตัวกูเนี่ยก็คือกลัวที่ตัวที่ไม่เข้าใจนี่แหละ ไอ้ตัวที่ไม่เข้าใจนี่แหละตัวกู แล้วก็พอไม่เข้าใจเสร็จกูก็คิดกูก็ค้นเนี่ยก็หมายความว่าไม่ต้องไปรู้อะไรมากหรอกก็รู้ตัวกูผู้คิดผู้ค้นผู้ไม่เข้าใจเนี่ยคือรู้กลับมาที่ตัวกูเลย เพราะนั้นตัวกูเกิดในขณะจิตไหนก็รู้ตัวกูในขณะจิตนั้นเลย แล้วก็มันถ้าจับทางตรงนี้ได้เนี่ยมันจะเร็วมากเลย เพราะว่าที่มันเร็วเพราะอะไรเพราะว่ามันรู้จักตัวกูแล้วไงเออเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่รู้จักตัวกู มีแต่ตัวกูอ่ะไปรู้จักอย่างอื่นหมดเลยเช่น ตัวกูอ่ะไปรู้ในเรื่องคำสอนของพระพุทธเจ้าว่า พระพุทธเจ้าสอนเรื่องอะไรพระพุทธเจ้าสอนเรื่องอริยสัจสี่เนี่ยตัวกูทั้งหมดเลยเนี่ยที่ไปรู้เรื่องเนี้ยเออ แต่พระพุทธเจ้าสอนอริยสัจสี่คือต้องกลับมารู้ตัวกูเนี่ยตัวกูนี่แหละคือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเลยอ่ะ ต้องกลับมาตรงนี้ไอ้โน้นอ่ะมันเป็นแผนที่แผนที่ก็บอกว่าเออรู้อริยสัจนะ นั่นคือบอกแผนที่แต่ภาคปฏิบัตินี่ ต้องใช้แผนที่แล้วมาปฏิบัติจริงแล้วก็ อริยสัจทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนี่มันอยู่ที่กายที่จิตนี่แหละแล้วก็พอรู้ตัวกูเสร็จแล้ว มันก็เห็นเลยว่าอ๋อตัวกูนี่คือตัวทุกข์นี่ว่า ตัวกูอ่ะ <laughs> วันทั้งวันมีแต่เจ็บมีแต่ปวดมีแต่เมื่อยโอ้ตัวกูมันเป็นอย่างนี้เนี่ยกลับมารู้แบบเนี้ย แล้วก็เมื่อรู้แล้วว่าโอ้ในตัวกูมันมีแต่ทุกข์โอ้อริยสัจท่านบอกว่าทุกข์มีอยู่จริงนะ ทุกข์มีอยู่จริงแล้วก็กิจในอริยสัจทำยังไงก็คือรู้ทุกข์ ทุกข์อยู่ที่ไหนอ่ะก็อยู่ที่กูนั่นแหละเออก็รู้กูเนี่ยก็ก็รู้กลายเป็นรู้ทุกข์อันนี้หลวงพ่อย่อให้นะเพื่อ อย่างน้อยก็ทำให้ เข้าใจเพิ่มขึ้นก็ได้เพราะว่าอ๋อการรู้เนี่ย ก็คือกลับมารู้ไม่ใช่ออกไปรู้ อ๋อเชิญต่อ
ก็ขยายความเพิ่มเติมที่หลวงพ่อว่าถ้าสมมติว่าอริยสัจสี่เราท่องกันคล่องปลอทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคแต่ทุกข์กับสมุทัยนี้ครับเป็นธรรมที่ธรรมที่ควรรู้ธรรมที่ที่บอกว่าธรรมที่กำหนดรู้ธรรมที่ควรละมันก็เป็นธรรมที่ที่มันมีแต่รู้นี่ครับไม่ใช่ว่าจะต้องไปทำอย่างอื่นแต่ว่าในส่วนของที่เป็นนิโรธกับมรรคนั้นเป็นธรรมที่ที่หลุดพ้น คือมันก็เป็นธรรมที่ทำคำทำคู่ได้เหมือนกันว่าเออทำรู้กับทำพ้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะไม่เห็นความจริงว่ามันเป็นเราไปตัวไปเห็นความจริงอะไรต่างๆเป็นเราไปเข้าใจเป็นเราพยายามที่จะรู้เป็นเราที่พยายามที่จะอ่าอยากได้อยากมีอยากเป็นแต่ว่าไอ้ตัวที่ตัวที่ถูกกระทำตรงนี้ไม่เห็นว่าตัวเราเป็นถูกกระทำดังนั้นการที่หลวงพ่อเมตตาในเรื่องของการการมารู้เรานี่แหละหรือการเจริญสตินี่แหละ ก็มันมีประโยชน์ตรงที่ว่าถามว่า ถ้าเราไม่เจริญสติเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นมันก็เป็นลักษณะของของไหลไหลไปกับเรื่องที่เป็นรูปเสียงกลิ่นรสเย็นร้อนอ่อนแข็งหรือว่าไหลไปทางอารมณ์ภายนอกมันก็เหมือนกับว่า มันเหมือนว่าจิตส่งออกนอกที่หลวงปู่ดูลชอบพูดเนาะแล้วทำให้เราไม่เห็นความจริงพอมันพอพอเรากลับมาที่ตัวเองกลับมาที่ที่การรู้สึกตัวตรงนี้มันเหมือนกับว่า มันเริ่มมันเริ่มเห็นตัวเองบ้างซึ่งซึ่งแต่ก่อนไม่เคยเห็นตัวเองถามว่าสติอย่างนี้นะบางคนก็จะเถียงอีกว่า ทำไมจะทำไมต้องมาพูดเรื่องสติด้วยเดินไปเดินมาข้ามถนนก็มีสติแล้วแต่เขาไม่รู้ว่านั้นเป็นสติที่ที่มันเป็นการที่เหมือนกับว่า มันรู้ตรงไหนสติเกิดที่นั่นแต่ส่วนใหญ่แล้วเวลาขับรถนั้นมันไปรู้เรื่องมันไปรู้ที่รถไปรู้ที่ไฟไฟแดงไฟเขียวมันไม่ได้รู้ที่ที่กายไงดังนั้นสติมันจะรู้ตรงไหนมันจะรู้ที่ไหนล่ะมันจะต้องรู้ที่ฐานกายกับฐานจิตไม่ใช่ไปรู้ที่ไปอยู่ที่รถถนนหรือไปอยู่ที่ไฟแดงไฟเขียวดังนั้นไม่ใช่ไม่ใช่มหาสติดังนั้นมหาสติเนี่ยมันจะต่างกับสติตรงที่ว่าสติทั่วไปที่ว่าเอาตัวรอดได้ในชีวิตประจำวันสัญชาตญาณนั้นไอ้นั้นมันไม่ใช่เป็นมหาสติแต่มหาสติก็คือการกลับที่มารู้ที่ที่ที่กายเคลื่อนไหวแล้วก็มารู้ที่ที่จิตที่ที่นึกคิดไปดังนั้นนี่มาเพิ่มเติมที่ว่าหลวงพ่อให้ให้กลับมายกมือให้กลับมารู้เนื้อรู้ตัวเนี่ยเพื่อจะให้เห็นความสำคัญของมหาสติตรงนี้ไม่ทราบหลวงพ่อจะขยายความเพิ่มเติมยังไงครับว่าที่ผมเคยพูดไปนี้ครับ
ก็ โอเคเนาะเสริมๆกันไป ทีนี้เดี๋ยวหลวงพ่อก็จะเอาสิ่ง สิ่งที่เคยได้ยินได้ฟังมาเล่าประกอบเนาะ เพื่อชี้ให้เห็นว่า เออคนทั่วไปเนี่ยคนที่ไม่มีความรู้สึกตัวเนี่ยเขาเป็นยังไง แล้วคนที่มีความรู้สึกตัวเป็นเนี่ยเขาจะเป็นยังไงเขาจะมีมุมมองหรือว่าเขารู้ ต่างกันยังไงนะ ซึ่งจริงๆไอ้เรื่องของที่เราเล่ากันบ่อยๆเนาะในวงการธรรมะเนี่ยที่พูดถึงเรื่อง เอ่อมีพระสองรูปเนี่ยที่ที่ที่ประเทศจีนนะสมัยก่อนหลายหลายร้อยปีมาแล้วแหละ มีการถกเถียงกันไอ้เรื่องลมเนี่ยไอ้เรื่องไอ้เรื่องลมพัดเรื่องลมไหวแล้วธงไหวเนี่ย พวกเราก็ได้อ่านได้ฟังมาเยอะแล้วนะ ทีนี้เราก็ลองนึกภาพจริงดิโดยทั่วไปเนี่ยเวลาตามองเห็นอะไรสักอย่างเนาะ พอเห็นอะไรเสร็จมันก็จะจะพูดจะพากในเรื่องสิ่งที่เห็นนั่นแหละ อ่าเช่นพูดว่าไงพอธงไหวๆมันบอกเอ้ยธงไหวเนี่ยเมื่อตามองเห็นมันก็พูดแล้วว่าเอ้ยธงไหวนั่น แล้วอีกคนหนึ่งเขามองอีกมุมหนึ่ง เขาก็รู้อีกมุมหนึ่งเขามองอีกมุมนึงเขาบอกว่าไม่ใช่ธงไหว ลมมันไหวต่างหากเอา อีกคนหนึ่งก็ยืนยันว่า มันมีลมยังไงไหนไม่เห็นลมมีแต่เห็นธงไหว ไอ้นนบอกว่าเอ้าก็ถ้าไม่มีลมแล้วธงจะไหวได้ไง นี่ตามองเห็นนะ แต่ก็ มีแต่รู้แต่เรื่องธงเรื่องลมนะ ทีนี้เมื่อสองคนเนี่ยเถียงกันแล้ว บังเอิญว่าตรงนั้นอ่ะพอดีเว่ยหลางเนี่ยซึ่งเป็นผู้รู้จริงในในหลักธรรมเนี่ยก็มาได้ยินเข้า แล้วก็บอกทั้งสองคนบอกว่าที่สองคนถกเถียงกันนั่นน่ะมันไม่ใช่ธงไหวหรอก แล้วก็ไม่ใช่ลมไหว แต่จิตของคุณต่างหากที่มันไหวนี่ ตรงนี้ เห็นแล้วยังว่าผู้ที่ ไม่เข้าใจในทางธรรมะเขารู้เรื่องอะไร แล้วผู้ที่เท่าเข้าใจธรรมะเขารู้เรื่องอะไร ผู้ที่ไม่เข้าใจธรรมะรู้แต่เรื่องภายนอกนี่ก็เรียกว่ามีความรู้นะ มีความรู้เรื่องลมมีความรู้เรื่องธงนะรู้แล้วก็มาถกมาเถียงมาพูดกัน อันเนี้ยมันเป็นเหตุทำให้ เกิดทะเลาะวิวาทเกิดการโอ้ยสารพัด แต่ถ้ารู้อย่างผู้รู้ไว้หล่าง เป็นผู้รู้ธรรมะเข้าถึงธรรม ชี้ตรงมาเลยว่านี่นี่นี่ต้องกลับมารู้ที่ใจนี่ จิตมันเคลื่อนไหวก็คือจิตคิดนี่แหละเออจิตมันคิดเพราะเดิมมันไม่มีความคิดมันไม่มีการเคลื่อนไหว แล้วเมื่อมีเหตุปัจจัยเนี่ยมันก็เลยเริ่มคิด เพราะฉะนั้นที่มันบอกว่าไหวมันก็คือความคิด ความจำได้นะแต่มันก็เกิดที่ใจ จะบอกว่าลมไหวเอ้ามันก็จำได้ว่าแบบนี้เรียกว่าลม แล้วมันก็คิดแล้วก็พูดในใจทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยการรู้ที่ต้นกำเนิด รู้ที่ต้นเหตุของปัญหาทุกอย่างเนี่ยมันต้องรู้ที่ใจว่าความคิดก็เกิดที่ใจความไม่พอใจก็เกิดที่ใจความหงุดหงิดก็เกิดที่ใจ เพราะนั้นเนี่ยนักปฏิบัติธรรมผู้มีสติเนี่ยเขาจะรู้ตัวในลักษณะแบบนี้ ก็เรียกว่ารู้ที่ต้นทาง ไม่ใช่ไปรู้ที่ปลายทาง ต้นทางก็คือที่ใจไงเป็นจุดตั้งต้นเป็นจุดเริ่มเกิด จะเรียกว่าต้นน้ำก็ได้นะอ่าต้นน้ำส่วนธงหรือลมนู่นมันอยู่ไกลลิบเลยอยู่ปลายทางหรือเรียกว่าปลายน้ำ เพราะนั้นการปฏิบัติธรรมเนี่ยจะต้องรู้ที่ต้น ที่ต้นกำเนิดของสิ่งสิ่งที่มันเริ่มเกิด มันเกิดออกมาจากใจทั้งหมดเลยความคิดเกิดมาจากใจความรู้สึกเกิดมาจากใจความหงุดหงิดความโมโหความโลภ สัญญาจำได้ความนึกคิดปรุงแต่ง ทุกอย่าง เกิดในใจทั้งหมดทั้งสิ้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงครูบาอาจารย์ท่านสอนบอกว่ารู้อยู่ที่ใจเห็นอยู่ที่ใจ ก็คือรู้ที่ต้นทางของมันเองรู้จุดที่มันเริ่มเกิด ตรงนี้ต้องจำหลักให้แม่นเลย จำหลักให้แม่น ถ้าเคยจำหลักนี้ได้นะง่ายในการปฏิบัติแล้ว เวลามันจะพูดเรื่องนอกตัวเฮ้ยรถชนกันเฮ้ยฝนตกฟ้าร้องอ่ะมันนึกขึ้นได้แล้วว่าแหมนี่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 มันพูดออกมาจากใจนะเนี่ยไอ้สิ่งเหล่านี้ เพราะนั้นกลับมารู้ที่ใจ เพราะนั้นเนี่ยการเข้าถึงธรรมะนี่มันต้องรู้ที่ต้นกำเนิดของการเกิดนะแต่ชาวโลกเขาก็รู้แต่ปลายมันแล้วเวลาแก้ปัญหาก็มักจะแก้ที่ปลาย แก้ที่ปลายเหตุ เนี่ยก็เลยไม่ถูกต้องแล้วก็เป็นทุกข์ แต่ก็พูดอย่างนี้ก็ไม่ใช่ว่าแหม เวลาอยู่ในโลกอยู่ในสมมุติเนี่ยพูดไม่ได้นะว่าลมไหวตรงพูดได้ แต่หลวงพ่อชี้ให้เห็นว่ามันจะต้องรู้รู้ที่ใจด้วยเพราะเวลามันพ้นทุกข์มันพ้นทุกข์ที่ใจใช่ไหมแต่ถ้ารู้แบบชาวโลกอ่ะมันไม่พ้นทุกข์เลย มันไม่พ้นอะไรเลยอ่าแล้วก็ รู้กันไม่รู้จบนะมันก็ มีปัญหาอันนี้ก็ยกตัวอย่างประกอบเพื่อ ให้โยมที่ฟังอยู่ในห้องเนาะได้พิจารณาตามว่าการปฏิบัติธรรมที่ผ่านมาเนี่ยมันพลาดตรงไหน เออมันพลาดตรงไหนไม่รู้ที่จิตใช่ไหมไม่เห็นที่จิตใช่ไหม ไม่เห็นจุดที่มันเริ่มเกิดใช่ไหมอ่า ว่าจุดเริ่มเกิดมันอยู่ในนี้ไอ้ตรงนู้นตรงนู้น เมื่อฟังอย่างนี้แล้วต่อไปได้ประสบการณ์แล้วว่าโอ้ ที่ผ่านมานี่ผิดหมดเลยมัวแต่รู้สิ่งที่อยู่นอกจิตนอกใจหมดเลย นะ เล่าตัวอย่างอีกสักตัวอย่างก็ได้นะ หรือเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมีนั่นแล้วค่อยขยายค่อยค่อยเล่าตัวอย่างอื่น <laughs> เอาเชิญโยมจอมพงษ์
มีตัวอย่างอีกหนึ่งที่ขอความเมตตาหลวงพ่อด้วยได้ชี้แนะว่าครั้งหนึ่งเคยดูคลิปของหลวงพ่อที่เกี่ยวกับไม้ไม้ไม้ปลายข้างหนึ่งกับอีกปลายข้างหนึ่งมันมันเหมือนกับขั้วขั้วต้นขั้วปลายหรือว่านัยยะที่หลวงพ่อสื่อมันมันยังไงที่หลวงพ่อถือไม้ครับ ตรงนี้ขอความเมตตานิดนึงครับ ผมก็ลืมลืม
ไอ้วิดีโอชุดนี้มันมันหายไปก็น่าเสียดายนะเออ คือ ที่หลวงพ่อทำวิดีโอชุดนี้ก็เพื่อเจตนาให้มาสอนเรื่องนี้แหละเรื่องที่เหมือนกับหลวงพ่อพูดเมื่อสักครู่นี้นะว่า ปกติคนเราเนี่ยมันรู้ที่ปลาย นะ มันรู้ที่ปลายแต่มันไม่รู้ที่ต้น หลวงพ่อก็เลยหยิบไม้ทำไม้มาอันนึง <laughs> ไม้แล้วก็ชี้บอกว่าอ่าอันนี้นะมันเป็นปลายไม้นะ อันนี้เป็นเป็นต้นเป็นต้นมันเป็นส่วนที่ ก็เรียกว่ามันภาษาสมมติมันค่อนข้างเรียกยากอะเนาะแต่ว่ามีมันมันมีปลายกับมีต้น นี่ภาษาตรงนี้ไม่รู้คนเข้าใจไหม หรือหรือจะยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งสมมติว่าเดี๋ยว หรือว่าถ้าเข้าใจแล้วก็อ้าว เดี๋ยวหลวงพ่อพูดต่อเลยเนาะ มันมีปลายไม้กับ เอาสมมติว่าไอ้ที่เราจับอยู่เนี่ยนะที่ไม้สมมติว่าไม้ยาวไม้มีความยาวสักหนึ่งเมตรสมมติเนาะ ไอ้ตรงที่เราจับเนี่ยตรงนี้เรียกว่าต้นกันแล้วกันส่วนไอ้ที่ปลายที่มันห่างออกไปเนี่ยไอ้นั่นเรียกว่าปลายไม้นะ ทีนี้คนเราอะ ในชีวิตประจำวันอะมันรู้ที่ปลายอย่างเดียว มันรู้ที่ปลายหมายความว่าจะเห็นอะไรได้ยินอะไรพวกนี้มันอยู่ที่ปลายหมดเช่นเสียง เสียงก็อยู่ปลายๆอยู่ห่างตัวออกไปใช่ไหมแล้วก็รู้รู้ดีนักหนาแหละว่าไอ้นั่นคือเสียงอะไรเนี่ยรู้หมดเลย หรือว่าอ่าสีเสียง เสียงก็เหมือนกันมันอยู่ไกลๆนะมันอยู่นอกตัวไอ้พวกนี้ก็อยู่ปลายหมดเลย แล้วก็รู้ดีมากเลยว่าเสียงอะไรเนาะรู้ไปหมดเลย หรือว่ากลิ่นกลิ่นหอมกลิ่นเหม็นอ่า ไอ้ไอ้ดอกไม้หรือว่าเสื้อผ้าน้ำหอมเนี่ยมันหอมมันเหม็นยังไงก็รู้สิ่งที่อยู่ปลายปลายหมดเลยนะ แต่นี้เรื่องเรื่องอะไรรูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะอ่าเช่นเย็นร้อนอ่อนแข็งเนี่ย เช่นร้อนอย่างเงี้ยก็ไปรู้หมดเลยว่าอากาศมันร้อนอากาศมันร้อน ก็ไปรู้ที่อากาศหมดเลยอ่าความเย็นก็เหมือนกันพอมันเย็นมาก ก็ไปรู้แต่เรื่องความเย็นอ่า แล้วอารมณ์ทางจิตใจก็เหมือนกันเช่นมีความสุขมีความทุกข์ ก็มัวแต่รู้เอ่ออาการของสุขอาการของของทุกข์แบบเนี้ย ทีนี้ถ้ารู้ต้นรู้ตรงไหนอ่ะ อ้าวก็ดู เวลารู้ที่ต้นก็คือตัวเรานี่แหละอันนี้พูดแบบ รวมๆก่อนว่าไอ้ตัวเราเนี่ย เป็นผู้รู้นะตัวเราเนี่ยเป็นผู้รู้ เช่นเวลารู้เสียงเนี่ยเช่นเสียงดังเช่นเฮ้ยนกร้อง เนี่ยนกร้องเนี่ยมันอยู่ไกลหมดเลย แต่ตัวเราที่เป็นผู้รู้ผู้พูดเนี่ยบอกว่านกร้องเนี่ยมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ที่ต้น ใช่ไหมพอพอพูดเอ๊ะเอ้ยนกร้องเนี่ยตรงเนี้ยมันเกิดผู้รู้ขึ้นมาแล้ว แล้วก็ผู้รู้นี่ไม่ใช่มันรู้แบบเงียบๆนะมันรู้เสร็จมันพูดได้นะว่าเอ้ยนกร้องเนี่ย ตรงเนี้ยให้โยมจับประเด็นให้ได้นะเวลารู้อะไรแล้วเนี่ยก็มักจะพูด อันนี้หลวงพ่อเพื่อให้เห็นให้เห็นชัดไง จะพูดทางปากก็ได้จะพูดในใจก็ได้ อ่า ทีนี้พอรู้อะไรอ้าวเช่นบอกนกร้อง ถ้าต้องการให้คนอื่นรู้มันก็พูดออกมาจากทางปากใช่ไหมบอกอ่ะนกร้อง แต่ถ้าอยู่คนเดียวมันไม่พูดในปากมันก็พูดในใจว่านกร้องอ่าแล้วก็มีความเพราะไม่เพราะอีกนะแล้วมันก็รู้หมดอีกอ่าถ้ารู้แล้วมันก็ชอบถ้าชอบมันก็พอมันรู้ว่าชอบ มันก็พูดอีกว่าโอ้ดีจังเลยอ่าเห็นไหม ตรงเนี้ยชี้ให้เห็นว่าไอ้เรื่องของเวลารู้อะไรนะ มันก็จะพูดจะพาก แต่ตัวพูดตัวพากเนี่ยมันอยู่ที่ต้น คืออยู่ที่ตัวเรานี่แหละ แต่เสียงหรือนกนู่นมันอยู่ไกลๆ แล้วคนส่วนมากอ่ะ ชอบไปรู้สิ่งที่อยู่ไกล แต่ของอยู่ใกล้อ่ะ ที่เป็นผู้รู้ที่เป็นผู้พูดที่เป็นผู้พากเนี่ย ดันไม่รู้จัก อ่า เพราะงั้นไอ้ตรงเนี้ยเจตนาที่หลวงพ่อทำตรงนี้ขึ้นมาเพื่อชี้ให้เห็นว่าความผิดพลาดของคนทั่วไปเนี่ย มักจะรู้ที่ปลายนะ แต่นักปฏิบัติเนี่ยรู้ทั้งต้นทั้งปลายได้ ก็เรียกว่าจะรู้ปลายก็ได้ จะรู้ที่ต้นก็รู้เป็น อ่า ทีนี้เรื่องความดับทุกข์เนี่ยมันก็ต้องรู้ที่ต้นดิ ต้นกำเนิดของมันน่ะ ว่าผู้รู้อยู่ที่ไหนอ่ะ อ่า ผู้รู้ก็อยู่ที่ตัวเราใช่ไหม คือคนผู้พูดผู้พาก แล้วก็ แล้วก็เรียนลักษณะของผู้รู้อีกว่าผู้รู้เนี่ย มันเที่ยงไหม มันพูดทั้งวันทั้งคืนไหม มันรู้ตลอดเวลาไหม ก็จะเห็นว่าผู้รู้เนี่ยก็ไม่เที่ยง อ่า เดี๋ยวรู้เรื่องนี้ทิ้ง เดี๋ยวรู้เรื่องนี้ทิ้ง อ่า รู้แบบวันวันหนึ่งไม่รู้กี่รู้อ่ะ แล้วก็พูดอยู่นั่นแหละ รู้อะไรก็พูด พูด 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 รถติดก็พูด เห็นไหม รถติดก็รู้ว่ารถติดแล้วก็พูดบ่นอยู่เนี่ย แต่มัวแต่มองดูรถอยู่นั่นแหละ ไม่ได้ดูที่ ไม่ได้มาดูที่ต้น ซึ่งเป็นผู้รู้ผู้พูด ทีเนี้ยไอ้การรู้เนี่ย ถ้ารู้ผิดตัวก็คือมัวแต่รู้ข้างนอก แล้วก็นึกว่าถ้ารู้ข้างนอกมันจะพ้นทุกข์ได้ พ้นทุกข์ไม่ได้สิ เพราะว่ามันไม่รู้ที่ต้นทางอ่ะ ไม่รู้ที่ต้นกำเนิดของมันอ่ะ เพราะนั้นพ้นทุกข์เนี่ยมันต้องรู้ที่ ผู้รู้เนี่ยก็คือตัวเรานี่แหละเป็นผู้รู้ แล้วก็เมื่อรู้ว่าตัวเราเป็นผู้รู้ เห็นว่า เอ้า ผู้รู้มันเกิดดับนี่ว่า ผู้รู้มัน มันไม่เที่ยงเนี่ย อย่างนี้จึง พบผู้รู้ขึ้นมา แล้วสุดท้ายก็วางผู้รู้ไม่ยึดผู้รู้ เพราะรู้ว่าผู้เที่ยง เอ่อ ผู้รู้ยึดไม่ได้ เดี๋ยวก็ตายเข้าโลงหมดเลย ก็เลยพ้นจากผู้รู้ไป อ่า พ้นจากผู้รู้มันก็หมดแล้วนี่ หมดแล้ว พ้นจากผู้รู้ไม่มีอะไรแล้วนี่ ไปหาอะไรก็ถ้าไปหาก็ไปพบมันก็อยู่ปลายอีกใช่ไหม ไปหานิพพานก็อยู่ปลายอีก ไปหานรกสวรรค์ก็อยู่ปลายหมด โอ้ย อย่างนั้นน่ะอย่าหลงไปหาปลายเลย เพียรที่จะรู้ต้นนี่แหละ อันนี้ก็ที่โยมจำพงถามก็คือ วัตถุประสงค์ตรงนี้คือ อย่ารู้แต่ปลายให้กลับมารู้ที่ต้น เมื่อรู้แล้วก็เห็นว่าไอ้รู้ ไอ้ ไอ้ส่วนที่ต้นตรงนี้ก็ อืม มันเป็นสิ่งที่ เป็นอะไรล่ะ เส้นผมบังภูเขาหรืออะไรเนี่ย คนเขารู้ยาก หลวงพ่อก็ ประสงค์ที่จะให้คนเนี่ยได้รู้จักที่ต้นประมาณอย่างเนี้ย
ครับเข้าใจครับหลวงพ่อที่ว่าหลวงพ่อเมตตาในเรื่องนี้เพื่อที่จะให้เห็นความจริงว่า ถ้าเราไปหลงในหลงไปในเรื่องของสังขารที่มันปรุงแต่งไปทางทางสีทางเสียงทางเย็นทางร้อนที่ที่เป็นรูปอารมณ์มันครับ มันเหมือนกับว่ามันเราอยู่แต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 ่ส่วนของปลายที่หลวงพ่อยกตัวอย่างว่า มันมีแต่สนใจเรื่องธงมีแต่สนใจเรื่องลมแต่ไม่เห็นตัวเองที่ที่ไปรู้ครับตรงนั้นดังนั้นการที่หลวงพ่อว่ามันมีสภาพถูกรู้ว่าพวกธงกับพวก พวกลมนะครับเป็นสิ่งที่ถูกรู้แต่ว่าไอ้ตัวที่ไปรู้คือตัวเรานี่ครับไปรู้ครับ
เมื่อพบ อ่าเมื่อรู้ว่าธงนะธงก็ดีลมก็ดีเป็นสิ่งถูกรู้แล้วแล้วก็อยู่ปลาย อันนี้นะอันกรณีที่หนึ่งแล้วก็ต่อมามีปัญญาเพิ่มขึ้นก็คือมารู้เลยเขาเรียกว่ามารู้ผู้รู้ ผู้รู้ก็คือไอ้คนที่มันพูดเรื่องลมเรื่องธงเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าผู้รู้ เพราะว่ามันมีการรู้แล้วก็พูดในในความรู้ที่มี ตรงนี้เมื่อมีสติสัมปชัญญะก็จะพบผู้รู้ ว่าโอ้ผู้รู้นี่ยังเป็นเราอยู่เลยยังเป็นเรารู้ยังเป็นเรารู้ นั่นแหละที่มันเถียงกันนั่นแหละไอ้สองคนนั่นแหละก็เพราะว่ามันยึดมั่นถือมั่นว่าเรารู้เรารู้ตรงนี้ก็เรียกว่ามีอัตตามีตัวตนเพราะมันเป็นเรา เพราะฉะนั้นเมื่อมีสติปัญญาก็เห็นตัวเราผู้รู้ พอเห็นตัวเราผู้รู้อ้าวตัวเราผู้รู้กลายเป็นสิ่งถูกรู้ไปแล้ว เห็นไหม ลมก็เป็นสิ่งถูกรู้ธงก็เป็นสิ่งถูกรู้ไอ้ตัวเราที่เป็นผู้รู้ก็เป็นสิ่งถูกรู้ อ้าวพอเป็นอย่างนี้เสร็จแล้ว พบทั้งสิ่งถูกรู้และพบผู้รู้ ก็เมื่อพบแล้วว่า ทั้งสิ่งถูกรู้และผู้รู้ต่างก็เป็นสังขารไม่เที่ยงไง อะไรเที่ยงมั่งอะลมธงก็ไม่เที่ยง ไอ้ตัวผู้รู้เนี่ยที่เรียกว่าตัวเราเนี่ยไอ้อัตตานี่แหละมันจึงไม่ได้เป็นอัตตาที่แท้จริง เพราะว่ามันไม่ได้รู้ตลอดเวลาแล้วก็สุดท้ายมันก็เปลี่ยนแปลงไอ้ตัวเราที่เป็นผู้รู้อะตายเข้าโลงอะเออนี่ถ้ามองภาพอย่างนี้มันก็เข้าใจง่ายดี ว่าไอ้ตัวเราที่เป็นผู้รู้ผู้ภาคอะผู้ผู้รู้แล้วมันก็เถียงอยู่นั่นแหละนะทั้งเป็นทั้งผู้รู้ทั้งเป็นผู้เถียงเนาะทั้งเป็นผู้พอใจไม่พอใจมันรวมลงในที่ตัวเราหมดเลย เพราะฉะนั้นเมื่อเห็นตัวเราเนี่ยเท่ากับว่ารู้หมดเลยรู้หมดเลยรู้หมดเลย แล้วทุกอย่างตัวเราที่เป็นสิ่งถูกรู้ว่ามันก็อยู่ภายใต้กฎของความไม่เที่ยงทั้งหมดก็เลยรู้ว่าอ๋อไอ้ตัวนี้ มันมันยึดถือไม่ได้แล้วก็อีกอย่างนึงไม่เคยรู้จักไอ้ตัวนี้เลยเพราะมัวแต่ไปรู้ข้างนอกแต่ไม่รู้ตัวเรา บัดนี้รู้ตัวเราแล้วแล้วก็รู้แจ้งด้วยปัญญาว่าตัวเราเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่ตัวเราที่แท้จริง เอามันมันก็คืออนัตตานั่นเองอ่ะ พอเข้าใจว่าไอ้ตัวเราไม่ใช่เป็นอัตตาแล้วเป็นอนัตตาแล้วนี่ไงตรงกับที่พระพุทธเจ้าท่านสอนแล้วว่า ทุกอย่างเป็นสังขารไม่เที่ยงรูปนามทั้งหมดทั้งสิ้นสังขารทั้งหมดทั้งสิ้นคือมีแล้วหมดไปมีแล้วหายไปแล้วก็มันเป็นทุกข์เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เมื่อรู้แจ้งแบบนี้มันก็ พบ พบโดยปัญญาแล้วว่าไม่มีเรา ไม่มีเราที่เที่ยงแท้ถาวรแน่นอนมีแต่สภาพธรรมะที่เป็นสังขารปรุงแต่งสังขารไม่เที่ยงมีแต่ความเป็นทุกข์แล้วก็เป็นอนัตตา ตรงนี้แล้วจึงว่างว่างเปล่าว่างจากตัวตน ว่างจากความยึดมั่นถือมั่นว่างจากความยึดถือ มันจะพ้นทุกข์ตรงที่ว่างตรงนี้แหละว่างคือไม่เป็นอะไรนะไม่ได้เป็นรูปไม่ได้เป็นนามไม่ได้เป็นสิ่งถูกรู้ไม่ได้เป็นผู้รู้ ไม่ได้เป็นอะไรทั้งหมดเลย แล้วมันจะทุกข์ได้ยังไง ในเมื่อไม่เป็นอะไร ใช่ไหม อ่า โอเค อ่ะ เดี๋ยวหลวงพ่อหยุดไว้แค่นี้ก่อน
ก็กับหลวงพ่อชัดเจนที่หลวงพ่อคำสุวรรณโนครับ ก็ได้บอกว่าไม่เป็นอะไรกับอะไร คำนี้ที่หลวงพ่อคำเขียนพูดได้ยินบ่อยครับ ไม่เป็นอะไรกับอะไร ก็คือส่วนใหญ่เราก็จะเป็นไปตามเรื่องเครื่องปรุงแต่งภายนอก แล้วก็เป็นไปตามจิตที่มัน ที่มัน ที่มันปั่นป่วนอยู่ข้างใน ก็ ก็หลวงพ่อคำเขียนว่าไม่เป็นไปตาม ไม่ ไม่เป็นอะไรกับอะไรครับ ตอนนั้นได้ยินได้ฟังอย่างนี้ครับ
ใช่ ถูกต้องแล้ว ถูกต้องแล้ว นั่นแหละ ไม่เป็นอะไรสักอย่าง <laughs> นี่ไงนิพพาน <laughs> นิพพานก็ไม่ใช่ว่าใครไปเป็นนิพพานคือ มันเป็น สภาพธรรมที่ไม่เป็นอะไร ซึ่งมีอยู่จริง ใช่ไหม มันมีอยู่จริง เพราะนั้นที่ทุกวันเนี้ยที่ ที่ยังเป็นนู่นเป็นนี่เพราะอะไร เพราะไปหลงยึด ไปลก ไปหลงยึดในสิ่งสิ่งนั้นน่ะ เออ ไปหลงยึดอะไรก็ได้ เช่นไปหลงยึดรูป ก็มันก็ต้องเป็นรูป ไปหลงยึดนาม มันก็เป็นนาม หรือว่าไปหลงยึดทุกข์ มันก็เป็นทุกข์ อ่า ไปหลงยึดสุข มันก็เป็นสุข ไปหลงยึดกับความนิ่งๆเฉยๆ เอ้า มันก็เป็นความนิ่งๆเฉยๆ ไปหลงยึดความเบาสบาย มันก็เป็นความเบาสบาย แต่ถ้าไม่หลงยึดอะไรเลย มันไม่ได้เป็นอะไรเลย นี่ สูตรสำเร็จ